สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่านิทานให้ฟังเกี่ยวกับสามเขยนะครับ <coughs> พอดีมีบ้านหนึ่งมีเขยอยู่สามคนนะครับมีหนึ่งสองสามแม่ยายเขาจะทดสอบว่าสามเขยเนี่ยมีรักแม่ยายขนาดไหนยายก็เลยวางอุบายวางแผนว่า อยู่วันหนึ่งแม่ยายกระโดดลงน้ำแล้วให้ลูกเขยคนที่หนึ่งเพื่อทำการช่วยปรากฏว่าลูกเขยเห็นแม่ยายกระโดดน้ำลงไปปรากฏว่าเข้าไปช่วยได้รอดชีวิตขึ้นมาเช้ามาในมือถือข้อความลูกเขยคนแรกมีเงินเข้าหนึ่งล้านบาทมาวันที่สองแม่ยายก็ใช้อุบายเดิมกระโดดลงในน้ำเหมือนกันพอดีลูกเขยคนที่สองเดินผ่านไปมาก็กระโดดลงไปช่วยแม่ยายรอดชีวิตขึ้นมาได้ตกเช้ามาก็มีข้อความในมือถือของลูกเขยคนที่สองเงินเข้าในบัญชีสองล้านบาทแล้วก็มาวันที่สามลองเชิงอุบายเหมือนเดิมกับลูกเขยปรากฏว่าลูกเขยคนที่สามเห็นแม่ยายตกน้ำก็ปล่อยให้แม่ยายอยู่ในน้ำจนเสียชีวิตหลังจากนั้นก็ได้ทำศพเผาเป็นที่เรียบร้อยหลังจากเผาแม่ยายเสร็จ <coughs> วันเผาวันรุ่งขึ้นก็มีข้อความจากข้อความหนึ่งเข้าลูกเขยคนที่สามมีเงินเข้าจำนวนห้าล้านบาทแล้วก็มีทิ้งท้ายอยู่ว่าขอบใจมากไอ้ลูกเขยที่ทำการให้พ่อสำเร็จทีนี้พ่อก็จะมีครอบครัวใหม่